อ่ะพี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เฮ้ย เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหูหมูหนูจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดเช็ดแล้วกันไหมโดมีอีกไหมนี่
เชี่ย
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโด ก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
ทำไม อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเค Gotta be the one with the bullet I'ma do what I'ma do like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but it is all like a senior I gotta see more Peter Piper pick up pick up pick up pepper and a fig plucker fig plucker sun but a plucker fig until a fig plucker comes out basic
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
เบสิกชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่เบสิก
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
อลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดโอ๊ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ๊ย แป๊บนึงนะครับนึงพี่
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
โอ้โห
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชก พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกเลย
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอนพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่ง
โอเคน้อง
พี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมบุกผมแล้วเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลยพี่
น้อง
จ้างเหอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชก พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกเลย
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้านเหรอ
ไปโรงพยาบาลพี่